พระเอกดังป้องณวัฒน์โผล่ตอบแล้วชัดๆ หลังโดนจับตามองดาราปอปา คดี Forex 3D พร้อมเคลียร์ข่าวดาราซื้อกิน มาดูความคืบหน้าล่าสุดคดี Forex 3D ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ DSI ได้ออกมาเปิดเผยว่า พบดาราปอปา เชื่อมโยงคดี Forex 3D เนื่องจากมีหลักฐานที่เชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์และหากรวบรวมหลักฐานได้แล้ว จะออกมาเปิดเผยว่าดาราคนดังกล่าวนั้นคือใคร โดยเวลาต่อมาทางด้านเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D เปิดเผยข้อมูลว่าดาราปอปา เป็นปอปาผู้หญิงอายุเยอะๆ โดยทางเพจเคยมีกล่าวถึงเป็นโพสต์ไว้เมื่อปีที่แล้ว และหลังๆเพจมีการแทงหวยพลาดบ่อย จึงขอไม่เอ่ยชื่อ ถ้า FC อยากรู้เป็นใครไปไล่อ่านโพสต์เก่าๆดู ล่าสุดทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้แกงหม้อใหญ่พระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์โดยได้โพสต์คลิปหลังมีข่าวแฉดาราปอปา เอี่ยว Forex 3D ซึ่งทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้ถามป้องณวัฒน์ว่าไม่ใช่เขาไม่เคยยุ่งครับ ก่อนที่จะยิงรัวอีกประเด็นว่ามีสาวปริศนา แฉว่าดาราหนุ่มหล่อหน้าหล่อมาก ซื้อบริการทางเพศ ทางด้านป้องณวัฒน์ก็บอกว่าไม่ซื้อครับไม่ใช่ผมครับขณะที่ทางด้านบุ๋ม ปนัดดาจึงสวนกลับว่าไม่ต้องซื้อเพราะส่วนใหญ่ได้ฟรีใช่ไหม ซึ่งทางด้านป้องณวัฒน์ถึงก็บอกว่าไม่ต้องพูด